นะครับผม ห่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้ลูกนี้ไม่ได้ห่อนะครับโดนเห็นไหมครับ แมงวันทองนะครับ ชัดเลยนะครับ มะม่วงโดนแทะนะครับ โดนหนูด้วยโดน นกด้วยนะครับ ต้องรีบนะครับ นะครับตัวแมงแมงวันทอง ชัดเจนเลยนะครับ นะครับข้างบนนะครับห่อเรียบร้อยแล้ว ข้างล่างนะครับฝั่งนู้นนะครับ ข้างล่างนี่ก็ห่อเรียบร้อยแล้วครับสูงเลยนะครับ เดี๋ยว ไปฝั่งนู้นต่อนะครับผม ขนาดอยู่ใกล้ไม่ไปนะครับ นะครับ โอเคนะครับ นกก็มาทำรังด้วยนะครับ โอเคนะครับ